สาม สอง หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ กลับมาเจอครูยุ้ยนะคะ สันติมาอุชุกนกกุลนะคะ วันนี้ครูยุ้ยมาเข้ามานั่งกับพี่เอ็มนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยดูว่าตอนนี้นะคะขึ้นหรือเปล่านะคะ ในส่วนส่วนของไลฟ์สด เพราะเมื่อกี้เจอปัญหาในเทคนิคนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยลองดูว่ามันเข้าได้หรือยังนะคะ เพราะเมื่อกี้หน้าจอ freeze ไปนะคะ มาแล้วนะคะ โอเค perfect ตอนนี้ได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ข่าวดีมากๆเลยนะคะ จะตอนนี้น้องๆเริ่มกันเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น topic ที่หนึ่งในที่ดีนะคะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะไปเรียนแคนาดานะคะ แล้วก็ทำงานด้วย รวมถึงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอกนะคะ วันนี้พี่เอ็มของน้องๆนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของ ไอ แอล เอส ซี นะคะ ก็จะมาบอกกล่าวนะคะ ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเรียนทำงานรวมถึงนะคะ การเรียนต่อมหาวิทยาลัยรวมถึงนะคะเอ่อขั้นตอนต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักพี่เอ็มของน้องๆกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับอ่าพี่ชื่อพี่เอ็มนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่จากโรงเรียน ไอ แอล เอส ซี แล้วก็ Greystone College ที่แคนาดานะครับ แต่ว่าพี่ประจำอยู่ที่ประเทศไทยก็คือจะคอยดูแลน้องๆน้องๆนักเรียนไทยโดยเป็นพิเศษเลยนะครับผม แล้วก็อ่าทำงานกับทางทีมคุณครูยุ้ยมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อที่แคนาดากันนะครับครูยุ้ย
ได้เลยค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะก็เราก็จะมาชิลๆก็ละกันนะคะ ก็แบบช่วงบ่ายๆนี้กลัวง่วงนอนกัน นี่เราจะแบ่งเป็นสาม topic นะคะ topic แรกจะเรียนภาษา และ topic ที่สองเนี่ยจะเรียนแล้วก็ทำงานพวก vocational course นะคะ เขาเรียกว่า co-op program และอันที่สามจะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ pathway นะคะ เดี๋ยวอันแรกพี่เอ็มอาจจะอธิบายให้น้องๆก่อนว่า ไอ แอล เอส ซี เนี่ยมี campus ที่ไหน เรียนภาษาแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ
ได้เลยครับ ก็ต้องขอแจกแจงก่อนนะครับ คือตัวถ้าน้องๆเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะเรียนอยู่ที่ ไอ แอล เอส ซี นะครับผม ซึ่ง ไอ แอล เอส ซี นี้เนี่ย เราจะมีในเมืองนะครับ ก็คือมี สาม เมืองใหญ่ในที่แคนาดาเลยนะครับ ก็คือ แวนคูเวอร์ โตรอนโต แล้วก็มอนทรีออลนะครับ ซึ่ง แวนคูเวอร์กับโตรอนโตเนี่ย เราจะสอนเปิดสอนภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับผม ส่วนของที่มอนทรีออลเนี่ย น้องๆมี option สามารถเลือกเรียนได้นะครับ ว่าจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษหรือเรียนภาษาฝรั่งเศสก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเมืองมอนทรีออลจะเป็นเมืองที่ใช้ทั้งสองภาษา นะครับ แล้วก็นักเรียนไทยส่วนใหญ่ก็อาจจะเลือกไปสองเมืองใหญ่ๆ ก็คือแวนคูเวอร์กับโตรอนโตกันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ตัว ไอ แอล เอส ซี เองเราก็ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองของแต่ละเมืองด้วยนะครับ การเรียนภาษาอังกฤษของทาง ไอ แอล เอส ซี ที่แคนาดาเนี่ย น้องๆก็มี option นะกับทาง ไอ แอล เอส ซี นะครับ คือเราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ ว่าเราจะต้องการเรียนช่วงเช้าหรือเรียนช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีเป็นค่าเล่าเรียนสุดพิเศษให้กับนักเรียนไทยด้วยนะครับ ถ้าน้องๆเรียนเป็นช่วง afternoon เป็นเรียนเป็นช่วงบ่ายที่แคนาดานะครับ ราคาก็จะค่อนข้างย่อมเยาวกว่าเรียนช่วงเช้านะครับผม
ได้ค่ะทีนี้นะคะอย่างโปรโมชั่นนะคะของแคนาดาเดี๋ยวพี่เอ็มลองยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นเรียนหกเดือนราคาประมาณเท่าไหร่โปรโมชั่นที่วันนี้ทำไลฟ์สดกับครูยุ้ยนะคะ
ได้เลยครับก็จิอ่าถ้าน้องๆเลือกไปเรียนภาษาอย่างเดียวนะครับอ่าถ้าเรียนเป็น afternoon เนี่ยเรียนเป็นช่วงบ่ายนะครับเรียนหกเดือนขึ้นไปค่าเรียนจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเหรียญต่อสัปดาห์เท่านั้นเองครับแต่ตอนนี้เรามีโปรใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อวันอ่าเมื่อเพิ่งออกมาวันนี้เลยอะนะครับก็คือถ้าน้องๆลงเรียนภาษาบวกกับตัว Greystone หรือว่าตัว Diploma ที่เป็นตัว Dip- อ่าเป็นตัว Work and Study ที่แคนาดานะครับก็ถ้าลงลงเป็น combo เป็นเป็นลงเป็นแพ็กเกจแบบนี้เนี่ยค่าเรียนภาษาจะถูกลงครับจะเหลือแค่ร้อยเก้าสิบเหรียญต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง
อืมดีมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วนะคะวันนี้เก้าเดือนเก้าใช่ไหมคะ
ใช่
Big Promotion นะคะเก้าเดือนเก้านะคะตอนนี้นะคะอย่างแบบ
เก้าเดือนเก้าใช่แล้วครับ
Shopee ก็เป็น Flash Sale ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะคะของ ไอ แอล เอส ซี ที่แคนาดาสามารถที่จะเป็น combo set พูดง่ายๆเหมือนแบบเหมือนเป็นแพ็กเกจนะคะ
ใช่ครับภาษาบวกกับ diploma ได้เลยใช่ใช่
ใช่เลยเป็นพูดง่ายๆว่าเป็น combo ก็คือเป็นชุดนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าจะมีโปรโมชั่นสำหรับน้องๆก็เรียนภาษานะคะหกเดือนร้อยเก้าสิบสองใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็น combo set ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็น combo จะเหลือร้อยเก้าสิบครับร้อยเก้า
ก็ ร้อยเก้าสิบนะคะ
ใช
ก็ตกอ่ยู่ที่ประมาณห้าพันกว่าบาทใช่ไหมคะต่อต่อ่สัปดาห์ถ้าเกิดหกเดือนก็ตกประมาณแสนนิดหน่อยใช่ไหมคะประมาณนี้หกเดือน
ใช่ครับ ใช ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ย่อมเยามากๆเลย
ย่อมเยาวมากๆเลยใช่ทีนี้นะคะก็นี้จะเป็นเรียนภาษามีสามแคมมีมี
ใช่นะครับ
campus ที่แวนคูเวอร์
แวนคูเวอร์โตรอนโตแล้วก็มอนทรีออลครับ
โทรอนโตมอนทรีออลนะคะเดี๋ยวพี่เอ็มลองอธิบายให้น้องๆฟังว่าสามเมืองเนี้ยมันต่างกันยังไงบ้างนะคะ
ได้เลยครับก็คิดว่าน้องๆถ้านึกถึงแคนาดาเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นภาพอ่าตัวเมืองอย่างเช่นแวนคูเวอร์กันเป็นหลักใช่ไหมครับซึ่งเมืองแวนคูเวอร์เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่อยู่ในรัฐของบริติอ่ารัฐอ่าอยู่ในเป็นเมืองหลวงของรัฐบริติชโคลัมเบียนะครับซึ่งเนอะอ่าขอโทษทีครับไม่ใช่เมืองหลวงคือเมืองหลวงของรัฐบริติชโคลัมเบียจะเป็นที่วิกตอเรียนะครับแต่ว่าอ่าแวนคูเวอร์จะเป็นเมืองธุรกิจนะครับซึ่งจะเป็นเมืองขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผมคือธุรกิจก็ค่อนข้างมีมีมากมายมีหลากหลายมากๆนะครับแต่ก็เอ่อ Asian ค่อนข้างเยอะนะครับความแตกต่างระหว่างแวนคูเวอร์กับโตรอนโตเนี่ยก็คือโตรอนโตจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะอยู่ฝั่งของตะวันออกนะครับทีนี้โตรอนโตจะเป็นเมืองที่เป็นเมืองคล้ายๆนิวยอร์กคล้ายๆซิดนีย์ของออสเตรเลียนะครับใครชอบเมืองใหญ่ใครชอบเมืองสีสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปโตรอนโตก็ได้นะครับส่วนแวนคูเวอร์ก็จะเป็นแนวชิลๆสบายๆกว่านะครับแล้วก็อากาศก็อาจจะค่อนข้างดีกว่าที่โตรอนโตด้วยนะครับผมแล้วก็มอนทรีออลเนี่ยมอนทรีออลจะเป็นเมืองมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับเพราะว่าจะมีความยุโรปอยู่ในเมืองค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามอนทรีออลจะเป็นเมืองหลวงของรัฐคิวเบกนะครับแล้วก็รัฐนี้เนี่ยจะใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการทั้งสองภาษา นะครับผม
อือฮึ ค่ะดีมากๆเลยทีนี้น้องๆก็เห็นข้อแตกต่างนะคะระหว่างสามเมืองนี้นะคะว่าน้องๆอยากจะไปเมืองไหนเพราะว่าอย่างเช่นมอนทรีออลเองน้องอยากจะถ้าสมมติว่าอยากจะฝึกภาษาฝรั่งเศสต่างๆนะคะก็น้องสามารถที่จะเลือกเมืองนี้ได้เพราะว่าอย่างแคนาดาเนี่ยจะมีบางเมืองเนี่ยนะคะก็ใช้ภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะทีนี้นะคะเมื่อ่กี้ที่พี่เอ็มบอกไปละของน้องๆนะคะเราก็
ใช
เป็นน้องเอ็มของครูยุ้ยนะคะ ทีนี้พี่เอ็มครูยุ้ยขอใช้เป็นพี่เอ็มแล้วกันเพราะน้องๆหลายๆคนเข้ามาฟังนะคะ ทีนี้เมื่อกี้ภาษาไปแล้วใช่ไหมคะ จุดเด่นของ ไอ แอล เอส ซี เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็น education group นะคะ จะมีตั้งแต่ภาษา vocational course นะคะ เดี๋ยวพี่เอ็มลองบอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับคอร์ส vocational ต่างๆนะคะ พวก Cert Diploma ว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ได้เลยครับ คือจริงๆ แล้วจุดเด่นของทางแคนาดาเนี่ยเอ่อถ้าน้องๆ คิดว่าน้องๆ คนไทยที่อยากไปเรียนต่อที่แคนาดากัน ก็คืออยากอยากได้อยากได้ประสบการณ์การทำงานที่แคนาดากันด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งการทำงานอ่าการที่น้องๆ จะได้ทำงานที่แคนาดาด้วยเนี่ย ก็คืออ่าน้องๆจะต้องลงเรียนเป็นตัว Diploma ขึ้นไปนะครับผม ซึ่งการเรียนภาษาอังกฤษเฉยๆ เนี่ย เราจะยังไม่มีสิทธิ์ทำงานพาร์ทไทม์ได้นะครับ ดังนั้นหมายความว่าทาง ไอ แอล เอส ซี เนี่ย อย่างที่ครูยุ้ยแจ้งไปก็คือเรามี Greystone College ที่สอนเกี่ยวกับตัว Diploma Program นะครับ ซึ่งตัว Diploma Program ตัวนี้แหละ ที่น้องๆ จะสามารถเรียนด้วยทำงานด้วยได้นะครับ แล้วก็ตัวหลักสูตรที่เราเปิดสอนเนี่ย เรามีหลักเอ่อเรามี สอง สาขาใหญ่ๆ นะครับ จะเป็น Diploma ในสายของ Business กับ Diploma ในสายของ Hospitality นะครับ ดังนั้นคือน้องๆ ก็สามารถเลือกสายที่ต้องการเรียนได้เลยนะครับเอ่อน้องๆ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ย Diploma มันจะเข้าเรียนยากหรือเปล่า ภาษาอังกฤษต้องต้องใช้สูงขนาดไหนนะครับ อันนี้พี่บอกได้เลยว่าเรามีหลายหลักสูตรให้น้องๆ ได้เลือกนะครับ ถ้าน้องๆ บางคนภาษาอังกฤษอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะครับ แต่ว่าอยากที่จะเรียนตัว Diploma ละ เราก็มีเอ่อ Diploma บางตัวอย่างเช่น Diploma in Customer Service ที่ใช้เอ่อ level ภาษาของ ไอ แอล เอส ซี เนี่ยแค่ Beginner สี่ หรือว่าเทียบเท่ากับ ไอ เอลส์ นะครับอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ก็สามารถเข้าตรงตัว Diploma ได้ละนะครับ
อือหืออือหือ
ใช่ แล้วก็มี option ให้เลือกมากมายเลยครับ
ค่ะอือหือ อืมได้
ใช่ครับ
ทีนี้นะคะอย่างน้องๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอืมต้องใช้ ไอ เอลส์ ไหมในการเรียนพวก Cert Dip อะไรเงี้ยนะคะต้องใช้ไหมม
ไม่จำเป็นเลยครับครูยุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยข้อดีข้อดีของแคนาดาอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องๆไม่ต้องสอบ
ี อือหือ
ไอ เอลส์ ก็ได้นะครับ แล้วก็ทางโรงเรียน ไอ แอล เอส ซี เนี่ยเรามีเป็นตัว placement test ของโรงเรียนโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยก็คือสามารถติดต่อผ่านทางครูยุ้ยได้เลยนะครับ แล้วก็ขอลิงก์สอบจากทางครูยุ้ยได้เลยนะครับแล้วก็สอบฟรีเป็น
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
online test นะครับผม
ค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นการสอบฟรีนะคะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพราะว่าได้ทางเอ่อบริษัทครูยุ้ยนะคะไม่ได้คิดค่าดำเนินการใดๆนะคะแล้วก็สอบฟรีสามารถนัดสอบนะคะว่าระดับภาษาก่อนเข้าเรียนในชั้นเรียนต่างๆได้ฟรีนะคะทีนี้เรากลับมานะคะในแคนาดาเนี่ยสามารถเรียนแล้วก็ทำงานนะคะในสายของ Business หรือว่า Hospitality ตรงนี้ได้ค่าแรงไหมคะในระหว่างที่น้องทำงานกันนะคะ
อ่าจริงๆเราต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับเพราะว่าอ่าช่วงที่น้องๆเรียนเรียนตัว Diploma เนี่ยเราจะมีเป็น Diploma แบบ Academic Only กับ Diploma แบบ Co-op Program นะครับทีนี้ความต่างของ Diploma สองตัวนี้เป็นยังไงก็คือ Diploma Academic Only เนี่ยก็จะน้องๆก็คือจะเรียนเป็นทฤษฎีในตัวของ Diploma แล้วก็ตอนกลางวันเรียนใช่ไหมครับตอนเย็นเนี่ยน้องๆสามารถหางานพาร์ทไทม์ทำได้เหมือนประเทศอื่นเลยเหมือนกับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เลยที่อ่ากลางวันเรียนตอนเย็นน้องก็น้องๆก็ไปทำงานพาร์ทไทม์นะครับส่วนที่ Diploma แบบ Co-op อันนี้เนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ว่าน้องๆเอ่อหกเดือนแรกเนี่ยน้องๆก็จะเป็นการเรียน Diploma เหมือนกันเรียนเป็นทฤษฎีเหมือนกันตอนเย็นก็ทำงานพาร์ทไทม์ได้ส่วนของอีกหกเดือนหลังเนี่ยน้องๆก็สามารถฝึกงานในสายที่ตัวเองเรียนได้นะครับซึ่งการฝึกงานตรงนี้เนี่ยก็คือจะได้รายได้ด้วยนะครับผม
อืมพี่เอ็มในส่วนของการทำงานเนี่ยคิดว่าแบบคือทุกคนที่ไปโครงการ Co-op โปรแกรมเนี่ยการันตีงานไหมนะคะ
อ่าจริงๆแล้วจากของจากนักเรียนไทยที่เราไปเรียนอยู่ที่แคนาดากับ Greystone กันเนี่ยอ่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่น้องๆทุกคนเขาสามารถอ่าได้งานทำกันนะครับแล้วก็ได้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 ช่วงฝึกงานในช่วงของการฝึกงานแบบ Co-op ทำกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถึงถึงแม้ว่าถ้าเกิดน้องๆบางคนเกิดแบบอ่าหางานไม่ได้หรือตรงนี้นะครับทางโรงเรียนก็จะมีทีม Career Center ที่คอย support น้องๆในเรื่องของการการหางานการให้คำแนะนำการ interview การอ่าอ่าเราจะมีเป็น connection กับทางกับทางนายจ้างในแคนาดาด้วยนะครับแล้วก็อ่าทุกๆปีเนี่ยเราจะมีการจัดเป็น job fair ด้วยที่โรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็
อืม
เชิญทาง employer เนี่ยมาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์นักเรียนที่โรงเรียน on spot เลย
อืมอือฮึก็พูดง่ายๆว่าในโรงเรียนเนี่ยจะมี Job Fair ในโรงเรียนด้วยนะคะก็มีน้องหลายๆคนก็พิมพ์มาว่าน่าสนใจทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าทาง
ใช่ครับผม ใช
ไอเอล
่ใช่
เอส ซีเนี่ยนะคะก็จะมีเหมือน Job Fair รวมถึงนะคะในหลักสูตร Co-op เนี่ยเรียนแล้วก็ทำงานที่ประเทศแคนาดาเพราะหลายๆคนตอนนี้นะคะเรียนในเมืองไทยและใกล้จบนะคะจบมานะคะก็กังวลเรื่องภาษาไม่ดีจะได้งานดีไหมก็เลยอยากจะไปพัฒนาภาษาแล้วก็ทำงานหาประสบการณ์แคนาดาก็จะเป็นอีก choice หนึ่งที่ดีเพราะว่าไม่ต้องสอบ ไอ เอล ที เอส นะคะแล้วก็ราคาก็ไม่แรงรวมถึงมีโปรโมชั่นในวันที่เก้าเดือนเก้าอีกด้วยนะคะนี่ก็นะน้องๆเข้ามากันนะคะก็หลายคนน้องๆสามารถพิมพ์คำถามได้นะคะเดี๋ยวครูจะดูแล้วก็ถามพี่เอ็มนะคะในไลฟ์สดนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่จะเป็น Co-op โปรแกรมเรียนแล้วก็ทำงานนะคะต่อไปนะคะ topic ที่สามก็คือจะเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอ share screen ก่อนนะคะว่าใน Pathway โปรแกรมของ ไอ เอล เอส ซี ที่แคนาดาเนี่ยน้องๆสามารถที่จะเรียนนะคะใน เอ่อมหาวิทยาลัยหรือสถาบันอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวครูเข้ามาในหน้านี้นะคะ เป็น University Pathway นะคะ อันนี้ครูยุ้ยก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์นะคะ ที่เป็น Pathway นะคะ ในประเทศแคนาดานะคะ เดี๋ยวพี่เอ็มลอง
ใช่ครับ
ลองแชร์ให้น้องๆฟังว่าโอเคนะคะ ในมหาลัยพวกนี้เดี๋ยวครูยุ้ย
ได้เลยครับคุณยุ้ยครับ
เลื่อนให้ดูแล้วกันให้อือหือ
ก็จริงๆเราต้องขอต้องขอเกริ่นก่อนว่าตัว University Pathway Program ตัว University อ่า Pathway Program ของทาง ไอ แอล เอส ซี เนี่ยเราเป็นอ่าเราเป็น Pathway Provider ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับคุณยุ้ยเพราะว่าอ่านักเรียนที่นักเรียนของ
อืม
ไอ แอล เอส ซี เนี่ยสามารถเข้าต่อที่อ่าวิทยาลัยหรือว่ามหาวิทยาลัยในแคนาดาหรือว่าออสเตรเลียหรือที่อเมริกาได้เลยดังนั้นคือน้องๆที่อ่าเรียนที่
อืม
ไอ แอล เอส ซี เนี่ยก็คือสามารถมี option มากมายเลยครับทั่วทั่วทั้งแคนาดาออสเตรเลียแล้วก็อเมริกาที่น้องๆสามารถไปต่อได้นะครับหลังจากที่จบภาษาอังกฤษจากทาง ไอ แอล เอส ซี แล้ว
อือหือซึ่งดีมากๆเลยที่เมื่อกี้คุณยุ้ย share screen ไว้อะนะคะเดี๋ยวคุณยุ้ยขอแชร์อีกรอบหนึ่งนะคะก็จะมีโอ้โหแบบมหาลัย
ครับผม ได้เลยครับ
เยอะมากๆเลยนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นปริญญาตรีโทเอกเลยนะคะแล้วอันนี้ก็แบบจะเป็นแค่ตัวอย่างนะคะเดี๋ยวคุณยุ้ยจะไปแปะลิงก์นี้ไว้ให้นะคะในส่วนของเออเมื่อจบไลฟ์สดคุณยุ้ยจะไปแปะลิงก์ตัวนี้ให้นะคะนะทีนี้นะคะในส่วนของการเรียนนะคะถ้าเกิดจะเข้ามหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะคะสอบ
ใช่ครับ
ไอ เอลส์ ไหมคะถ้าเกิดจะเรียนภาษาอังกฤษที่ ไอ แอล เอส ซี ต่อเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะ
ไม่ต้องใช้ ไอ เอลส์ เหมือนกันครับครูยุ้ยก็คือนักเรียนก็คือแค่ทำตัว placement test หรือว่าอาสอบวัดระดับภาษาอังกฤษของทาง ไอ แอล เอส ซี โดยตรงนะครับที่เป็นตัวออนไลน์ที่น้องๆสามารถสอบได้ฟรีกับทางครูยุ้ยนะครับแล้วก็อ่าเมื่อน้องๆสอบสอบวัดระดับวัดระดับภาษาอังกฤษเสร็จแล้วเนี่ยโรงเรียนก็คือจะมีการแจ้งมาว่าอ่าน้องๆอยู่ในเลเวภาษาอังกฤษของน้องๆเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนนะครับแล้วก็ถ้าน้องๆมีเป้าหมายแล้วว่าน้องๆจะเข้าเรียนที่มหาลัยนี้นะครับในหลักสูตรนี้เนี่ยอ่าโรงเรียนก็จะแนะนำว่าจะต้องเรียนภาษาอังกฤษกี่สัปดาห์หรือว่ากี่เดือนนะครับในการที่จะถึงเลเวลตามที่มหาลัยนั้นกำหนดนะครับผม
อือหือ
แล้วเราก็เมื่อเราเรียนจบภาษาอังกฤษจาก ไอ แอล เอส ซี ถึงเลเวลตามที่กำหนดแล้วเนี่ยก็สามารถตรงต่อเข้าตัวหลักสูตรนั้นได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องไปสอบ ไอ เอลส์ ใหม่
โอ้ดีมากๆเลยนะคะซึ่งเมื่อกี้ที่คุณยุ้ย share screen ละนะคะมีหลายมหาวิทยาลัยนะคะก็หลายโอ้โหแบบประมาณห้าสิบหกสิบได้เลยเนาะหรือเกินนะคะก็น้องๆสามารถที่จะเรียนเรียนที่เป็นพาร์ทอ๋อเป็นร้อยเลยนะคะในประเทศแคนาดาเป็นร้อยเลย
ใช่เป็นร้อยเลยครับ เป็นร้อยเลยเพราะว่าเรารวม
ว้าว
รวมพวกคอมอ่าพวก college ด้วยสำหรับพวกน้องๆที่ต้องการเรียนสายอาชีพอะไรอย่างนี้ด้วยอะครับ
อ๋อโอเค
เราก็จะมีเป็นทั้ง อ่า college ที่เป็นรัฐบาลแล้วก็ college เอกชนด้วยครับแล้วก็มีมหาลัย
อืม อืมฮึค่ะทีนี้นะคะในส่วนของน้องๆเนี่ยหลายๆคนนะคะก็ตามเพจครูยุ้ยนะคะอยากจะเรียนต่อปริญญาตรีโทเอกนะคะซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถที่จะสอบภาษา placement test นะคะกับครูยุ้ยได้ฟรีหลังจากนั้นสามารถทำแพ็กเกจต่อเข้านะคะก็คือไปเรียนภาษาก่อนหลังจากนั้นสามารถที่เรียนต่อมหาวิทยาลัยได้นะคะทีนี้นะคะครูยุ้ยได้ไป training นะคะของ ไอ แอล เอส ซี เองก็ตามหรือนะคะในมหาวิทยาลัยในประเทศแคนาดาเขาจะมีแบบ partial scholarship ให้ด้วยใช่ไหมคะอย่างพี่พี่เอ็มลองแชร์ให้กับน้องๆถ้าสมมติว่าเรียนต่อแคนาดาเนี่ยค่ะในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาจะมีส่วนลดหรือโปรโมชั่นอะไรต่างๆไหมนะคะ
ได้เลยครับครูยุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยอ่าอ่าน้องๆน้องๆถ้าเรียนตัว Pathway อะนะครับคือน้องๆก็จะได้อ่าก็จะได้เหมือนเป็นส่วนลดค่าเล่าเรียนสองต่อนะครับผมเพราะว่าต่อแรกเนี่ยก็คือจากทาง ไอ แอล เอส ซี อยู่แล้วก็คือเป็นส่วนลดค่าเล่าเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมครับที่ตามโปรโมชั่นที่น้องๆสมัครเรียนไปเรียนกันที่ ไอ แอล เอส ซี ที่แคนาดากันนะครับส่วนต่อที่สองเนี่ยสมมุติว่าถ้าน้องๆจะเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกกับทางมหาลัยในแคนาดาเนี่ยแล้วถ้ามหาลัยนั้นเขามีทุนให้กับนักเรียนต่างชาติพอดีนะครับแล้วก็หรือว่าเราเข้าข่ายทุนนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะได้ทุนจากทางมหาลัยนั้นเป็นเพิ่มไปอีกอีกหนึ่งทุนด้วยนะครับดังนั้นคืออ่าน้องๆก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะได้ทุนอ่ากับทางมหาวิทยาลัยด้วยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแล้วก็คุณสมบัติของที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะนะคะอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะน้องๆก็รู้กันแล้วตั้งแต่ภาษานะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ vocational นะคะเรียนแล้วก็ทำงานรวมถึงมหาวิทยาลัยด้วยเดี๋ยวคำถามน้องๆนะคะพี่เอ็มคะตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยในประเทศแคนาดาทำงานได้ไหมคะ
สามารถทำได้ด้วยเช่นกันครับผมทำงานพาร์ทไทม์ได้เช่นกันครับ
ค่ะในออสในอย่างเช่นออสเตรเลียเนี่ยนะคะก็สามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้อย่างแคนาดาเองจำกัดชั่วโมงทำงานเหมือนประเทศออสเตรเลียไหมคะนะคะ
ก็จริงๆแล้วช่วงพาร์ทไทม์อ่าถ้าเป็นการทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยจะจำกัดอยู่ที่
มี inbox มาถาม
ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ
ได้เลยค่ะทีนี้นะคะทางโดยปกติแล้วนะคะถ้าเกิดน้องอยากจะเรียนนะคะมีสาม choice เลยนะคะภาษาหรือว่าภาษา vocational หรือว่าจะเป็นในส่วนของ university นะคะซึ่ง ไอ แอล เอส ซี เองเนี่ยก็ตอบโจทย์น้องๆรวมถึงเป็นแบบส่วนลดหรือว่าจะเป็น scholarship สำหรับในการเรียนต่อนะคะในมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะอันนี้สอบฟรีไม่มีคิดค่าบริการด้วยนะคะวันนี้ก็จะมี big promotion นะคะก็น้องๆสามารถที่จะสมัครนะคะคุณยุ้ยแปะลิงก์ไว้ให้ละนะคะสามารถที่จะสมัครนะคะถ้าเกิดน้องสนใจยังไงไปคลิกลิงก์นะคะแล้วส่งเอกสารพาสปอร์ตทรานสคริปต์รีซูเม่นะคะมาอีเมลด้านใต้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะพี่เอ็มอยากจะฝากอะไรกับน้องๆก่อนที่เราจะจบไลฟ์สดไหมคะ
ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้กับน้องๆที่สนใจไปเรียนแล้วก็เปิดประสบการณ์ที่แคนาดากันนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยคือ ทางโรงเรียนที่ ไอ แอล ซี กับ Greystone ที่แคนาดาเนี่ยเรากลับมาเปิดการเรียนการสอนที่โรงเรียนตามปกติกันละนะครับ ตั้งแต่จริงๆแล้วแวนคูเวอร์ตั้งแต่เดือนเดือนกรกฎาคมละ แล้วก็ที่โตรอนโตมอนทรีออลเราเพิ่งเปิดสัปดาห์นี้นะครับ ดังนั้นคือสถานการณ์ในแคนาดานี้เนี่ยก็คือกลับมาค่อนข้างที่จะดีขึ้นจากในช่วงของโควิดตอนแรกนะครับผม แล้วก็เราเราหวังว่าอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวถ้าประเทศแคนาดาเปิด แล้วก็ต้อนรับน้องๆนักเรียนไทยไปไปเรียนที่แคนาดากันได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ คิดว่าอาจจะเป็นประมาณช่วงปีหน้าก็คือช่วงต้นปีหน้านะครับผม ดังนั้นคือช่วงนี้เนี่ยตรงนี้ปลายอันนี้จะเป็นเดือนกันยาละเป็นช่วงปลายปีละเราถือว่าช่วงนี้เราเป็นการที่เตรียมตัวดำเนินการกันดีกว่านะครับก็คือสมัครเรียนเตรียมตัวหาข้อมูลนะครับแล้วก็สมัครเรียนกับทางครูยุ้ยได้เลยนะครับ
ได้เลยใช
แล้วก็ เต่รียมวีซ่ากันนะครับผมแล้วก็พอประเทศเปิดแล้วเนี่ยเราก็เดินทาง พร้อมไปเรียนที่แคนาดากันได้เลยนะครับผม
ค่ะนะคะก็ตอนนี้นะคะครูยุ้ยก็ช่วงนี้ก็ใบสมัครค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเตรียมตัวจะไปเรียนกันต่อปีหน้านะคะก็หลายๆประเทศตอนนี้เริ่มเปิดทำวีซ่าได้ช่วงนี้ครูยุ้ยก็ แบบงานยุ่งมากๆเลยนะคะในออฟฟิศเนี่ยเตรียมเอกสารครูยุ้ยแนะนำนะคะสมัครช่วงนี้เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้านะคะรวมถึงนะคะเรียนตั้งแต่ภาษานะคะ vocational certificate หรือว่าเรียนมหาวิทยาลัยสอบฟรีด้วยนะคะไม่คิดว่าค่าบริการนะคะก็สมัครกันเยอะๆนะคะก็มีคำถามเพิ่มเติมค่ะนะคะน้องๆสอบถามนะคะว่าน้องกฤษณะนะคะจำกัดอายุไหมนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคืออันนี้ครูยุ้ยจะไม่ทราบว่าน้องอายุเท่าไหร่ไม่เป็นไรเราไปคลิกลงทะเบียนก่อนแล้วเดี๋ยวครูยุ้ยโทรหาก็ได้นะคะน้องกฤษณะนะคะน้องเพียสามารถที่จะสมัครได้ที่ลิงก์นะคะสมัครฟรีนะคะน้องหลายๆคนตอนนี้ก็สนใจสมัครนะคะน้องต่างๆนะคะมีคำถามสามารถที่จะพิมพ์มาได้หรือ inbox นะคะครูยุ้ยบางคนเขาไม่พิมพ์ในในในไลฟ์สดเขาไป inbox น้องๆสามารถพิมพ์ได้ทั้ง inbox นะคะแล้วก็ในหน้าไลฟ์สดนะคะน้องเพียสามารถสมัครได้เลยนะคะน้องกฤษณะนะคะครูยุ้ยไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะคะน้องกฤษณะถามว่าจำกัดอายุไหมครับนะคะคือในความรู้สึกของครูยุ้ยนะถ้าเกิดอายุแบบเยอะๆแบบประมาณว่าห้าสิบ หกสิบอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากถูกไหมแต่ว่าครูยุ้ยบางคนเนี่ยคิดว่าอายุยี่สิบเก้าอายุเยอะละบางคนนะคะซึ่งอยู่กับแบบขึ้นอยู่กับว่านะคะเขาเรียกอะไรอะแล้วบางคนเขาบอกอายุยี่สิบเก้าอายุเยอะครูยุ้ยก็จะไม่ทราบว่าน้องกฤษณะอายุเท่าไหร่ไม่เป็นไรไปไปส่งนะคะไปคลิกลิงก์แล้วในนั้นก็จะมีกรอกนะคะครูยุ้ยจะติดต่อกลับไปนะคะหรือว่าจะนะคะสอบถามมาที่ ไลน์ at study plus ด้านบนนี้ได้เลยนะคะตัว ไลน์ แอด นะคะน้องกฤษณะส่งมาที่ ไลน์ at study plus สอบถามได้เลยจะไปแคนาดานะคะอายุเท่าไหร่สามารถที่จะเดี๋ยวครูยุ้ยโทรกลับได้นะคะสุดท้ายนี้นะคะสมัครกันเยอะๆนะคะก็สมัครฟรีมีโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้านะคะยังไงวันนี้ครูยุ้ยก็ขอขอบคุณพี่เอ็มนะคะเออของน้องๆนะคะเดี๋ยว ไอ แอล เอส ซี ยังมีเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวขอโปรโมท ไอ แอล เอส ซี นิดนึง ไอ แอล เอส ซี มีประเทศไหนบ้างคะพี่เอ็ม
เรามีที่แคนาดาที่ออสเตรเลียหลักๆสองประเทศครับผม
ค่ะได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอเมอเมริกาด้วยใช่ไหมคะตอนนะคะ
ใช่ครับ อเมริกาตอนนี้จะไม่ได้มีแล้วครับแต่ว่าน้องๆสามารถ
อเมริกา อืมโอเค
pathway ก็คือเรียนภาษาอังกฤษจากทางที่แคนาดาแล้วก็อ่าถ้าใครอยากที่จะย้ายไปเรียนต่อที่อเมริกาก็สามารถทำได้เช่นกันครับ
อ๋อ โอเค ได้เลยเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ค่อนข้างเขาเรียกมาแรงแซงโค้งใช่ไหมคะที่อเมริกานะคะอันนี้ก็จะเป็นการที่เข้าใจได้นะคะยังไงคุณยุ้ยก็ขอบคุณมากๆสำหรับพี่เอ็มนะคะมาไลฟ์สดแล้วก็บอกข้อมูลโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้าวันนี้นะคะยังไงขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีมากๆเลยครับคุณยุ้ยครับขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายคร
นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะสำหัรับออสเตรเลียนะคะบ๊ายบายค่ะ
บไว้เจอกันใหม่ครับ ได้เลยครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ ค่ะนะคะเดี๋ยวอันนี้นะคะครูยุ้ยก็จะมาสรุปนะคะการสมัครนะคะ ไอ แอล เอส ซี หนึ่งนะคะน้องไปคลิกลิงก์กรอกได้นะคะเป็นใบสมัครสอบฟรีนะคะครูยุ้ยจะติดต่อไปนะสอบฟรีนะคะที่สำคัญมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับเรียนเรียนแล้วก็มีทุนต่างๆนะคะพี่เอ็มเขาบอกแล้วเมื่อกี้จะมีทุนนะคะบิ๊กโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้านะคะก็จะสมัครกันเยอะๆนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอ share screen นะคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอดูเมื่อกี้ share screen แล้วมันไม่ขึ้นใช่ไหมคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอ share screen ตอนนี้ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่านะคะอันนี้จะเป็น pathway นะคะเดี๋ยวครูยุ้ยดูซิว่ามันขึ้นไหมไม่ขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวครูยุ้ยขอดูนิดนึงนะคะครูยุ้ยขอดู share screen นิดนึงนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอดู share screen สักครู่นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอดู share screen โอเคขึ้นละนะคะทีนี้นะคะถ้าเกิดน้องลองดูนะคะอันนี้จะเป็นนะคะจะเป็นในส่วนของเป็น pathway นะคะในส่วนของ เอ่อ ไอ แอล เอส ซี นะคะถ้าเกิดลองดูนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยเอ่อไป scroll down นะคะเห็นไหมคะ ไอ แอล เอส ซี เองเนี่ยนะคะก็จะมี pathway นะคะโอ้โหเยอะมากๆเลยเป็นร้อยๆที่นะคะในประเทศแคนาดาเห็นไหมคะมีมหาวิทยาลัยมี college university นะคะต่างๆซึ่งนะคะเมื่อกี้เออพี่เอ็มของน้องๆบอกละนะคะก็จะมีทุนต่างๆด้วยนะคะอันนี้ก็จะดีมากๆนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจนะคะสามารถที่จะเออไปคลิกลิงก์นะคะแล้วก็ส่งเอกสารนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอ stop share screen สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอ stop screen นะคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอดูนิดนึงนะคะ ครูยุ้ยขอดูแป๊บนึงนะคะ โอเคทีนี้ครูยุ้ยขอ stop sharing screen นะคะโอเคกลับมานะคะเดี๋ยวครูยุ้ยครูยุ้ยขอดูนิดนึง screen มาหรือเปล่านะคะ โอเคเดี๋ยวทีนี้นะคะเดี๋ยวครูยุ้ยขอ ในการสมัครนะคะน้องๆเนี่ยนะคะไม่ยากเลยนะคะในการสมัครเองเนี่ย น้องๆสามารถที่จะนะคะกรอกเอกสารนะคะกรอกเอกสารทางลิงก์นะคะรวมถึงส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ เรซูเม่นะคะแล้วครูยุ้ยจะมีนะคะนัดสอบฟรีนะคะจะเป็นสอบออนไลน์นะคะอันนี้ก็ดีมากๆเลยสอบออนไลน์น้องสามารถที่จะสอบฟรีนัดสอบนะคะสามารถสอบได้อยู่ที่บ้านก็ได้เพราะมันเป็นออนไลน์นะคะสุดท้ายนี้นะคะสมัครกันเยอะๆนะคะไปกรอกลิงก์กันนะคะอย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะบางทีคำถามไม่ขึ้นนะคะมาถ้าเกิดน้องมี participate ในเพจเยอะๆสามารถที่จะคอมเมนต์ครูยุ้ยก็จะเห็นได้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ Big Promotion เก้าเดือนเก้าเป็นอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวครูยุ้ยจะมานะคะมาทำสรุปอีกทีนึงเป็น Big Promotion ของเดือนนี้เก้าเดือนเก้าว่ามีอะไรบ้างนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะก็มีมีคนติดเชื้อในประเทศไทยนะคะช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันนะคะดูแลสุขภาพด้วยก็ take care นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่ติดโควิดนะคะก็เจอกันนะคะลงสมัครกันเยอะๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ